ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม FillLastShot GAMER ตอนนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Slender The Arrival ครับผมนะ ก็เกมนี้ไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วครับผมนะ ไม่ได้ทำเลย โอเค เราจะมาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับผมนะ เป็นเกมเกี่ยวกับ Slender Man เกมนี้นี่ผมซื้อมานานละ ขอข้ามตรงนี้เลยดีกว่า โอ้ ภาพ smooth มาก กด shift เป็นการวิ่ง โอ้โอเค เสียงดังไปเปล่าเนี่ย มีให้ปรับเสียงไหมน่าจะอันนี้ ประมาณนี้ได้ผมว่า โอเค ไปกันเถอะ นี่คือวิ่งเราใช่ไหมเนี่ย อันนี้เหมือนเราเดินเลยอะแหม่ภาพยังสวยบอกเลย พอก็ยังพอใช้ได้อยู่ แต่ตอนนี้บรรยากาศไม่รู้ว่ากี่โมง กล้องเรามีแบตเตอรี่ไหมอ๋อ มีอยู่ ซ้ายบนนี่ไง เป็นแบบถ่านแบตเตอรี่ หวังว่าไปไหนอะไรจะไม่เจออะไรเด็ดขาดนะ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะเนี่ย เอาจริงๆแล้ว เดี๋ยวนะ ทำไมเวลาเดินมันเอียงซ้ายเอียงขวา สามารถถ่ายรูปถ่ายอะไรได้ไหม เราเดินมาไกลมาก แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าเป้าหมายว่าเราต้องไปไหน มีรถจอดคันหนึ่ง ไปก็ไม่ได้ด้วย อันนี้คือเราต้องไปเรื่อยๆนะ ต้องไปเรื่อยๆ เฮ้ย เสียงอะไร ใครเดินตามมา หรือว่าผมคิดไปเองวะ นี่ไงบ้าน มาถึงแล้ว โอ้โห พอมาถึงปุ๊บ มันเหมือนจะมืดๆอ่ะ มันสามารถซูมได้ไหม ผมอยากรู้ นี่ที่เราเล่นนี่เราเป็นใครผมยังไม่รู้เลย เดี๋ยวนะ มันใช่ทางนี้เปล่าวะ You don't have a flashlight เรายังไม่มีไฟฉายเลยนี่หว่า นั่นน่ะสิ คือเราต้องไปทางนี้ใช่ไหม For sale For sale โห มืดไปเปล่าเนี่ย ยังไม่มีไฟฉายหรืออะไร อันนี้บ้านใครเนี่ย มีภาพ มีรูปคน อันนี้น่าจะเป็นรูปต้นไม้ กดคลิกซ้าย ดูมืดมากเลย อ๋อเปิดปิด มีโต๊ะมีจานอันนี้ห้องครัว
Zero new messages.
โทรศัพท์
One old message.
Hey Kate, it's CR again. I hope everything's okay. I know there's been a lot to take in and wrap your head around. It'll be good when Lauren gets there to help you sell the house.
โห อันนี้คือให้เราทำอะไร เนี่ย
Take a little load off your mind.
อันนี้คืออะไร
Give me a call when you get the chance and we can talk.
เปิดหน้าต่างปิด หน้าต่าง
Take care.
เราไม่มีไฟฉาย
Press 1 to delete.
อันนี้อะไรอะโทรศัพท์
2 to return to the main menu.
อ๋อเดี๋ยวนะ กด E เป็นการซูมนี่เอง เราต้องหาไฟฉายด้วยปะเนี่ยโอ้โหมันมืดจัดเลยอะ ขอเหอะ เดี๋ยวผมมองไม่เห็นอะไรเลย แล้วปิดประตูได้ไหม ปิดไม่ได้ด้วย มันมืดอะผมมองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้ คือเห็น แต่โทรศัพท์ เปียโน ไม่ควรเล่นดีกว่า เพลงมีความหมายอะไรผมก็ยังไม่รู้ อันนี้เป็นรูปอะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลใครหรือเปล่า เวทฮิล น่าจะเป็นปีเกิดมั้ง ไอเทสมาดูอย่าง สเก็ตบุ๊ก เฮ้ยนี่ไฟฉาย ว้าว เดี๋ยวนะให้อันนี้คือให้เราทำอะไรเนี่ย ปิดประตูหรืออะไรเอ่ย คือตอนนี้เราได้ไฟฉายมาแล้ว ข้างนอกมีอะไรไหม ไม่น่ามีอะไรหรอกนะ เดี๋ยวขอไปดูชั้นบนก่อน ชั้นบนชั้นบน เดี๋ยวอันนี้มันลงจอดรถ ทางนี้เปล่าวะ ปิดประตูได้โอเค กันก่อน อันนี้เป็นห้องนอน อันนี้ห้องน้ำ ข้างนอกก็ มันก็ไม่มีอะไรเลยนะ มืดมากมืดนี่ผมมาเล่น Slender the Arrival หรือว่าผมมา เล่น Phasmophobia เนี่ย คือบรรยากาศ มันใช่เลย อันนี้คือเราให้ทำอะไรก็ยังไม่รู้นะให้มาสำรวจ บ้านนี้ หรือว่าให้ผมมาหยิบของอะไรป่ะ แต่ผมยังรู้สึกโล่งใจมากเลยนะที่ผมได้ สิ่งที่เรียกว่า flashlight หรือไฟฉาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ ผมไม่ เมื่อกี้ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม กุญแจล็อก เราต้องออกไปหรือเปล่าวะ กุญแจ เมื่อกี้มันผมเห็นอะไรอ่ะ แล้วจู่ๆจอผมกระตุก Unlock the door ปิดประตูก่อน อะไรวะเนี่ย Can you see it So now กระดาษบ้าบออะไร แถวนี้ มีกระดาษ มีกระจกแตก มีกระดาษ ผมได้ยินเสียงกรี๊ด แสดงว่ามีคนตกอยู่ในอันตราย งั้น เราต้องรีบไปหาดีกว่า เราจะต้องออกจากบ้านนี้มั้ง ไม่รู้ ผมเดามั่ว ลงจอดรถมีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วครับผมนะ งั้นก็ไปต่อเลยดีกว่า ไปทางนี้ได้ไหม มีทางให้ออกไปไหมเนี่ย เอ้ยมีว่ะ โอ้เยี่ยมเลย เมื่อกี้เจอใครไม่รู้ อ๋อคลิกขวาเป็นการแบบ ส่องไกลๆอย่างนี้ โอ้โห อันนี้คือละ นี่น่าจะเป็นทางที่เราจะต้องไปต่อนะ เราก็ถ่ายเป็นวิดีโอไว้ตั้ง <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ8นาทีแล้ว ไปซ้ายไปขวา ไปซ้ายดีกว่า ทางขวาตัน นี่เราวิ่งเราใช่ไหม เหมือนเราไม่ได้วิ่งอะ เสียงกรี๊ดอยู่แถวนี้นะ แต่ ไม่รู้อยู่แถวไหน ทางเดียวคือเราต้องไปเรื่อยๆ ตอนนี้แบตก็ยังไม่หมดเลยนะเนี่ย โคตรดี นี่ใช่ไหม มีรถคันหนึ่ง แล้วก็มี น้ำแม่น้ำแถวนี้ เสียงอีกา นี่อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ What the fuck คือมันกดได้ แต่ไม่รู้คืออะไร มันเป็นเครื่องอะไรสักอย่าง แถวนี้มีแสงมีอะไรด้วย เอ๊ะ อะไรเนี่ย missing have you seen เด็กคนนี้เป็นใครอ่ะ เฮ้ย ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม นั่นคนใช่ไหมทุกคน ไอ้ Slender Man ใช่ไหมเฮ้ยนั่นไง มันหายไปแล้วไปทางนี้เปล่าวะ ไม่รู้อะ เชื่อในสัญชาตญาณเขาผมนะคือ น่าจะต้องไปตามเส้นทาง แต่เส้นทางมันแปลกๆอะเนี่ยเอาจริงๆแล้ว แล้วมันมีบ้านมีอะไรผมไม่กล้าเข้าไปเลยวะ พูดตามตรง ถ้าเรากดเครื่องนี้ มันจะเปิดไฟด้วยเนี่ย เอ้าแล้วมันปิดไปแล้ว คือให้เรามาเก็บอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอสำรวจแถวนี้ดิ โอ้โห Slender Man มาทำอะไรวะเนี่ย Slender Man ใช่ไหม น่ะ นี่เปิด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  <laughs> ทำอะไร เราต้องหากระดาษป่ะ แถวนี้ มันแปลกๆจะว่าไปแล้วเขาจะยืนอีกนานแค่ไหนวะเนี่ย ถ้าเราไปใกล้เท่ากับว่าเขา หายไปเลยฮะ มีบ้านหลังหนึ่ง จะเข้าไปดีเปล่าวะ สภาพบ้านนี่โอ้โห ไม่น่าเข้าไปอย่างยิ่งเลย เฮ้ยเดี๋ยว ผมออกดีกว่าวะ พลังงานมันแรงเหลือเกินบ้านนี้ เมื่อกี้ผมเข้าไปปุ๊บมืดปั๊บเลยอะไม่กล้าเข้าเลยอะ คือไฟฉายผมมองอะไรไม่เห็นเลยอะตอนเนี้ยลองดู โหมืดจัดเลยวะ ไปต่อได้ไหม ติด ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง ผมออกจากที่นี่ดีกว่า มันมีอีกทางนึงไปถ้าจำไม่ผิดนะ ผมไม่กล้าเข้าบ้านนี้ ว่าไปที่อื่นเถอะ ก่อนที่เราจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ บ้านนี้มี Easter egg อะไรเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ขอไปที่อื่นจะดีกว่าผมนะมัน ดูแล้วอันตราย นั่นไง Slender Man มันยืนอยู่ตรงนั้น มันมีเส้นทางบอกว่าเนี่ย ที่ไม่ใช่ที่นี่เนี่ยอยากไปที่อื่นนะฮะ ที่ไม่ใช่ที่นี่ ทำไมเวลาวิ่งมันชอบสั่นไปเอียงไปซ้ายไปขวา เอา อย่าบอกว่าทางนี้ตันอะ โอ้โห ไปก็ไม่ได้ด้วยโอเค งั้นก็แสดงว่ามันมีแค่ทางเดียวใช่ไหมเนี่ยเอาจริงๆ หรือว่าเราไปผิดทางวะ เมื่อกี้เรามาทางนี้เราก็ได้ใบหนึ่ง เราก็ได้ภาพเด็กมาอีก จำได้ว่า Slender มันอยู่ข้างบน แต่ตอนนี้คือมันหายไปไหนแล้ว สรุปยังไงวะเนี่ย ไปทางนี้มันใช่หรือวะเนี่ย หรือว่ามันมีทางไปไกลกว่านั้น ผมไม่กล้าเข้าบ้านเลยเอาจริงๆผมว่ากลัวมันจะมีตัวอะไรแปลกๆอะ Slender Man โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ชิบเป่งเลย ไปทางขวานี้ป่าวะ คือทางนี้ผมไม่เคยมาเลยนะ กดอีกทีได้ไหม ไม่ได้ ผมกด E มันเป็นการซูมแทนอันเนี้ยลองขึ้นข้างบนสิ มีบ้านอีกหลังหนึ่งโอ้โห ชิบหายโอ้โหเสียงอีกา ไม่ทำผมตกใจหมดเลย Slender ไม่อยู่ข้างหลัง ออกไซด์พาร์ค ที่ไหนกันเนี่ย เราอ้อมได้ไหม ไปทางนี้ไปได้ ลองไงต่อ ที่นี่ที่ไหน เฮ้ยอะไรวะ เอาอะไรวะ เอา มันกำลังโหลดอยู่อะ เอา โอเค อันนี้คือ ทำไมจอมันม่วงๆวะเนี่ย เราต้องไปทางนี้ อันนี้บ้านเล็กๆนี่คือ ผมได้ยินเสียงอะไรวะ เหมือนเสียงใครพูดอะ เนี่ยพอผมเก็บแล้วมันขึ้นอะไรแบบนี้ด้วย โอเค ตอนนี้เราเข้าสู่ป่าตอนคืนแล้ว แทบจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยนะเอาจริงๆมีรถ คันหนึ่ง เป็นยังไงกระดาษ เก็บกระดาษให้ครบ8แผ่นเลยเหรอ โอ้โห ไม่ใช่ง่ายๆแล้วอันนี้ เราได้แผ่นแรกอะ อุ้ย แผ่นที่2แถวนี้มีเปล่าวะ เฮ้ยมีวะ เราได้2แผ่นแล้วตอนนี้ มีวิ่งเร็วกว่านี้ไหมเนี่ยเอาจริงๆ เฮ้ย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 อะไรไหน ไฟจอผมสั่น ใครมาจุดแฟลร์ เฮ้ยเฮ้ยไหนวะ นี่ไง แผ่น3เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหนวะ เราไม่ควรหันหลังผมว่า เราได้4แผ่นแล้วครับผมนะ เร็วมากเลยอันนี้ อยากวิ่งเร็วกว่านี้อ่ะ4แผ่นเฮ้ยอุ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 ้ยข้างหน้าข้างหน้าเปล่า จอผมสั่นใหญ่เลยอะ ว่ากลับหลังดีกว่า อยู่ข้างหน้าเรา โอ้ย วิ่งไปด้วยเหงื่อแตกไปด้วย ตอนนี้ มือผมเปียกแล้ว โอ้ย ไหน โอ้ โอเค ต้องวิ่งลุยป่า ถ้ามีที่อะไรแปลกๆก็หมายความว่าจะมีกระดาษ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยติดติดติด ตอนนี้ผมจะยังไม่เข้าบ้านเลยดีกว่า ไหนวะ อยากเข้าบ้าน ลืมเลยว่าได้กี่แผ่น อุ้ย อุ้ย โอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ชิเยอะข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ยกระดาษ อี5แผ่นแล้ว ผมได้ยินเสียงเดิน บ้านนี้มีไหม โอ้ย ที่ไหนวะเนี่ย จะเพิ่งเข้าบ้านมานะโว้ย แล้วกระดาษอยู่ไหนวะ กระดาษฮัลโหล กระดาษ เฮ้ย เหลืออีก2แผ่น ชิไหนวะ เฮ้ย ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยหลังเอา เอา เอา เอามันวิ่งให้เอง เอา เอา speedrunner ได้ achievement ใหม่เอ้า เอานี่ผมต้องเริ่มต้นใหม่ไหมเนี่ย What เดี๋ยว ผมยังเก็บไม่ถึง8ไม่ใช่เหรอ แล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย What the fuck ที่นี่ที่ไหน เมื่อกี้ผมยังเก็บไม่ครบไม่ใช่เหรอวะหรือว่าผมลืมนับวะ เอ้าผมงง เปิดมาอีกทีผมก็นอนอยู่กลางป่าช่วงเวลาเย็นแล้ว โอเคเลี้ยวขวาขึ้นดีกว่า ไปไม่ได้มีไม้กั้นอยู่ ไปซ้ายไปขวา ต่างกันตรงไหนวะ เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหน ทางไปต่อเหรอ ผมว่าผมควร พักไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าผมว่าก่อนที่คลิปมันจะยาวครับผมนะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับค่อยเจอกัน part หน้าครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ